ครับต่อไปเป็นตัวอย่างเรื่องของการหาอินทิเกรตนะครับแบบไม่จำกัดเขตนะครับ ซึ่งตัวอย่างนี้บอกว่าจงหาอินทิเกรตของ สี่ เอ็กซ์ ลบหนึ่งคูณ สอง เอ็กซ์ บวกห้า dx นะครับจะเห็นว่าพจน์ที่อินทิเกรตเนี่ยเป็นพจน์ที่อยู่ในรูปผลคูณ เพราะฉะนั้นพออยู่ในรูปผลคูณอินทิเกรตของผลคูณไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องทำให้เสร็จครับ คูณกันให้เสร็จก็นั้น อินทิเกรต x อ่า สี่ เอ็กซ์ ลบหนึ่ง คูณ สอง เอ็กซ์ บวกห้า dx ตัวเนี้ย เราจะต้องคูณกันให้เสร็จก่อนพูดง่ายๆจัดรูปให้เสร็จ ได้อินทิเกรตของอ่ะกระจายเลย แปด เอ็กซ์ กำลังสอง ตัวนี้ครับลบอ่าบวก ยี่สิบ เอ็กซ์ ตัวนี้ได้ลบ สอง เอ็กซ์ และตัวนี้ได้ลบห้า dx ถูกไหมครับอ่าจัดรูปให้เสร็จอินทิเกรตของ แปด เอ็กซ์ กำลังสอง บวกเท่าไหร่ครับ สิบแปด เอ็กซ์ ลบห้า แล้วก็ dx ถูกไหมครับ ลบห้าแล้วก็ dx นะครับ อ่ะอินทิเกรตทีเดียวเลยได้เป็น แปด เอ็กซ์ กำลังสามส่วนสามบวก สิบแปด เอ็กซ์ กำลังสองส่วนสอง ลบห้าบวกสี่ตัวในตัดได้ตัดในนี้คือแปด สิบแปดตัดสองได้เก้าก็นั้นคำตอบคือ แปด เอ็กซ์ กำลังสาม ส่วนสามบวก เก้า เอ็กซ์ กำลังสอง ลบห้าบวกสี่ถูกไหมครับซึ่งคำตอบก็มีแค่นี้ซึ่ง c ค่าของตัวใดๆเนี่ยนะครับนี่คือคำตอบที่เราได้ในข้อที่ ตัวอย่างนี้นะครับซึ่งเราสามารถกระจายก่อนแล้วเราก็อินทิเกรตแต่จะไม่มีอินทิเกรตผลคูณนะครับเพราะนั้นกระจายให้เสร็จแล้วก็อินทิเกรตนั่นเอง นะครับ